สวัสดีครับผมน้าไม้นะครับก็สวัสดีนะครับหลังจากหายห่างหายไปนานนะครับก็ ลงเขื่อนบ้างนะครับก็ไม่ค่อยมีผลงานนะครับไปดูชะโดก็ ไม่ค่อย work นะครับปีนี้ ก็เดี๋ยวมาเลาะตีปลาช่อนต่อนะครับ ติดนะครับอนุญาตแป๊บนึงนะครับ ติดนะครับเนี่ยครับ เหยื่อที่ผมเลือกใช้ก็เนี่ยนะครับกบยางผีตาโขนนะครับผมเลือกใช้สีทองดำนะครับกับช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงหกโมงแล้วนะครับ จากค่าย เจ เอส Fishing นะครับใบเคาะเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยนะครับกบยางผีตาโขนครับมีไว้ไม่ผิดหวังนะครับก็สภาพหมายของผมเนี่ยครับเป็นคลองนะครับแต่ค่อนข้างจะโล่งนะครับเมื่อก่อนรกนะครับ พอฝนมานะครับมันเซาะเอาพวกขี้หากสกปรกออกไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับตรงนี้ครับ มีผลงานหรือเปล่านะครับตีขึ้นตลิ่งนะครับอืม นี่ครับ กัดนะครับตามครับดันมาไปคืนเลยนะครับ โอ้ เหยื่อตกก่อนนะครับตกกลางน้ำนะครับ นะครับพยายามตีขึ้นตลิ่งนะครับ กัดได้นะครับกัดโหดมากนะครับ แบบนี้นะครับปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยไซส์ขนาดนี้เลยนะครับ ก็ตีขึ้นตลิ่งนะครับแล้วลากลงมานะครับจังหวะที่ปลามันอยู่ข้างตลิ่งนะครับปลาช่อนนะครับเย็นๆอย่างเงี้ยมันจะกัดดีนะครับก็เดี๋ยวดูเหยื่อนะครับเนี่ยครับเต็มปากนะครับให้ดูเหยื่อนะครับ ทางปากเลยเร็ว นี่นะครับ ทางปากหน่อยทางปากหน่อย เนี่ยนะครับกัดอะไรครับกบยางผีตาโขนนะครับเนี่ยครับ ดูไซส์ปลานะครับเต็มปากนะครับ ไซส์ขนาดนี้นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยางผีตาโขนสุดยอดมากครับ